ผมเห็นบันไดอยู่ไกลๆนู่นนะครับนู่นเห็นไหมครับนะ
ละเอียดเละละเอียด ไม่เป็นไรละเอียดก็ละเอียดปูได้หมดแหละ มีคนมามีคนมามีคนมา
คนมานู่นคน ส่องไฟฉายมา
ตอนนี้นะทุกคน มีคนเข้ามาในแคมป์เราเนี่ยครับ
ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะ ไปหาน้องๆที่ขัดห้างอยู่ในป่านะครับซึ่งผมเตรียมอาหารมาเต็มกระเป๋าเลยนี่ ครับผม บอกเลยว่าผมเหนื่อยมากนะครับ ผมได้เดินมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงตอกตะปู ป๊อกปักป๊อกปักไม่แน่ใจตอกตะปูหรือฟันไม้นะครับ ดังนู่นนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่า ผมมาถึงแล้วนะ ผมเห็นบันไดอยู่ไกลๆนู่นนะครับ นู่นเห็นไหมครับนะ บันไดตอกติดกับต้นไม้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน
อืมต่ออีกต่ออีก
เอาน้ำใจก็พอแล้วพี่
อืม
จะเอาน้ำอะไร
เอาว่าจะทำเมนูปลาส้มไม่กินวันนี้
ได้
อ๋อพี่จะมาทำกับข้าวให้ผมกินเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ ใจดีเกิน
ก็ไม่รู้อยู่บ้านจะทำอะไร
อืม
อยู่ในบ้านไม่ค่อยถนัดด้วยกลัวต้นไม้ต้นเนี้ย
อืม
เนี่ยแห้งๆ
อืม
แต่มันก็อยู่ระดับเดียวกับห้างนะ
อืม
อืม
มันถ้ามันร่วงมันไม่ถึงหรอกพี่เพราะมันมีกิ่งกิ่งไม้เนี่ย
อืม
งามรอไว้อยู่
มันจะหักตรงกลาง
อืม ใช่
ดูดิพี่แข่งโบ๊ะ นะ
แต่ต้นเนี้ยนะ
อืม
เออโคตรแข็งอ่ะ
ถ้าเหรอวะ
ใช่ดิโคตรแข่งอ่ะ
ใช่
อันนี้ต้นตะแบกไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะ
ไม่รู้ต้นแบ่งต้นมะค่านี่
ประดู่ไม่ใช่เหรอ
หืม
มาฆ่าเออมาฆ่ามาฆ่า
ก็ดูไม่ใช่ มะค่าต้นต้นที่
ใช่ไหม
สากๆเนี่ยมะค่าแต้
อืมอืม
อืม เราก็ตอกไม่ค่อยแม่นซะด้วยอ่ะ ไม่ค่อยเก่งเรื่องตอกเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ มันต้องขยับให้น้อยที่สุดเพราะมันเสียว ตอกตะปูเด้งหายไปเลยนะครับ ไอเรามันก็ตอกไม่เก่งด้วยนะครับถ้าเรื่องตอก ต้องยกให้น้องดิดนะครับผมนี่ ตอกทีเข้าโป๊ะโป๊ะนี่
เนี่ยอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วพี่
ช่องนิดเดียว
ธรรมดา
เขาหมดแหละอันเนี้ย
เขาเซียนเขาเซียนตอกใช่ไหมเนี่ย
อืม
โอ้มันปรมาจารย์ไม่ได้เซียนธรรมดา
อ๋อเรื่องตอกนะ
เออฮะ
ตอกมันด้วยนะ
โอ้โหแม่นเด็ดตึกตึกตึกเลย
โอ้โห มันจะโหดไป
ใช่ป่ะเพื่อน ธรรมดาผมมาอาจารย์สอนดี
อาจารย์สอนดีอาจารย์คนไหนอะ
อืม อาจารย์เนี่ยเสื้อสีเทาเนี่ย
สีเทา
อืม
เออ
คนไหนวะสีอ๋อนี่เหรอ
เออ
อาจารย์แทนเนี่ยนะ
อาจารย์อาจารย์เสื้อสีดำมากกว่ามั้ง
ไอ้นั้นอันนั้นลูกพี่ใหญ่อันนี้ลูกพี่รอง
<laughs>
เลื่อยไม่มีวะ มีเลื่อยนะสบาย
เดี๋ยวให้พรุ่งนี้ก็ได้ ใหญ่ไหมโตไหม
ตอนนี้นะครับน้องดิดแล้วก็น้องแทนเนี่ยทำโครงห้างเนี่ยเสร็จแล้วนะครับนี่
ใหญ่ไหม
อย่างที่เห็นเลยนะครับ นี่คานก็จะทำจากไม้ไผ่ ไผ่นวลนะไผ่นวลนะครับแล้วก็
ใช่
ซอยด้วยไผ่ลวกนะครับเพื่อจะเอาฟากเนี่ยมาปูนะครับถ้าเราไม่ซอยเนี่ยเรามาปูเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงพอนะครับ
ใช่ต้องซอยซอยทีทีด้วย
แล้วก็ ซอยทีๆเลยไหมอันนี้ซอยทีเลยเนี่ยแสดงว่าอาจารย์อาจารย์ดิดกับอาจารย์แทนซอยเก่งแล้วก็
ใช่ อืมถี่ยับอ่ะ
อืม
ตอกเก่งด้วยนะอาจารย์ดิดเนี่ย
เออ
อือหือ
เราตอกยังไม่ถูกเลยเมื่อกี้เนี่ย
ธรรมดา ผมว่าอาครูผมสอนดี
<laughs> ครูคนไหนนะ
เฮ้ย
<laughs> นี่ส่วนเชือกอันนี้ก็เอาไว้ขนของนะครับเราจะไม่จะได้ไม่ต้องแบกติดตัวนะครับผมนี่ ก็จะหยอดลงไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลย
เจอปะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยผมจับไว้อยู่
ปล่อยเลย โอเค ลงมาถึงแล้วนะครับผม ขาเขอเนี่ยสั่นเลยนะครับ ต่อไป เราก็จะประกอบอาหารนะครับวันนี้ผมเอาอาหารมาไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับผม เน้นไปทาง น้ำมากกว่านะครับผม แต่ไม่เป็นไรถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยว ค่อยออกจากป่าไป เก็บอาหารใหม่นะครับ
ปล่อยเลยปล่อยลบลบ หักตรงไหน ปล่อย
เราจะใช้ขยะที่เหลือนะครับเป็นเชื้อเพลิงในในการก่อไฟนะครับ มันจะได้ ไม่ต้องเหลือขยะไว้ให้เราลืมนะครับผม บางทีเราก็ลืมเอากลับนะ วันนี้นะครับผมจะ ทำเมนู ปลาส้มหลามให้น้องดิดแล้วก็น้องแทนเนี่ยได้ทานกันนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องเตรียมกระบอกไม้ไผ่ก่อน นะครับ ถ้าให้ดี ให้ดีเลยนะ ต้องเป็นไผ่หนามนะครับแล้วก็อย่าแก่เกินไป อันนี้ใช้ไผ่นวลแต่ถ้าไม่มีไผ่หนาม ใช้ไผ่อะไรก็ได้นะครับหรือถ้ามีไผ่หนามแต่ไม่มีไผ่หนามที่อ่อน นะครับผมใช้ไผ่แก่ก็ได้นะครับผม อันนี้ผมใช้ไผ่แก่นะ ไผ่หนามเนี่ยกลิ่นเขาจะชัดกว่านะครับผม ส่วนไผ่นวลเนี่ยกลิ่นเขายังไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเอา ปลาส้มเนี่ยใส่ลงไปข้างในนะครับ แล้วก็เอาไป เอาไปย่างไฟแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ แต่ว่า รสชาติแล้วก็กลิ่นของปลาส้มเนี่ยจะเปลี่ยนไป แล้วก็เนื้อปลาส้มจะสุกด้วยแล้วกินแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับปลาส้มดิบๆผมไม่แนะนำให้ทานนะครับผม นานๆทีได้นะครับแต่อย่าบ่อย
มดดำเยอะแยะเดี๋ยวไว้ว่าเป็นไรบ้าง
ไม่เป็นไรหรอก นี่ครับผม ส่วนปลายเนี่ยเราต้องหาอะไรมาอุดนะครับพวกใบไม้ ใบไม้ต้องมั่นใจนะครับเป็นใบไม้ชนิดที่ไม่มีพิษนะครับผม ถ้าเป็นใบกล้วยได้พวกใบว่านได้ได้นะครับอันนี้ผมใช้ ใบของว่านเพชรกลับมาอุดไว้นะครับนี่แล้วก็วางนี่เลย นะครับ อืม อืม
สองลูกเลยนะ เอ้ย หมดเลยนะ
โอเค
อืมลูกนั่นนะ
นี่เลยครับ ปลาส้มหลามนะครับผมนี่ออกมาแล้วโอ้โห
โอ้
นี่เลย เป็นเป็นทรงกลมเลยนะครับพอมีอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ มันก็หอมนะ อืม มาครับมาดูกันว่าเรามีกับข้าวอะไรบ้างในมื้อนี้นะครับนี่เลยน้ำพริกแกงเปรี้ยวนะครับผมแล้วก็ แกงเปรี้ยวที่เหลือแล้วก็ทำเป็นผักนะครับผมแล้วก็ผัดผักใส่ไข่นะครับนี่ก็ใบว่านเพชรกับที่ผมเอาไว้อุด
อืม ว้าว
กระบอกไม้ไผ่ที่ปรุงสุก ไอ ปลาส้มหลามนะครับแล้วก็อันนี้ ปลาส้มหลามใส่พริกเม็ดทั้งเม็ดเลยนะครับ อันนี้สุกแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้ หม่าม่านะครับเราไม่ขาดเลย
เมนู อืมประจำประจำ
มันต้องเข้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่เข้าสักที
สุกวัน
ไม่มีรสชาติเลยเลย
อะไร
แบบเป็นกับ คล้ายๆเคี่ยวใบตองอ่ะ
อืม
ใช่เหรอ
สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่สองนะครับ สำหรับผมนะครับผม ที่มาหา น้องแทนแล้วก็น้องดิดนะครับ มาส่งเสบียงเมื่อวานเล็กน้อยนะครับ เช้านี้ เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งเรากำลังสับฟากกันอยู่นะครับนี่ นะครับเราจะช่วยกันสับฟากแล้วก็ นำฟากขึ้นไปปูข้างบนนะครับ เพราะว่าโครงเนี่ยเสร็จแล้วอย่างที่ได้เห็นกันเมื่อวานนะครับมา ตอนนี้เราก็สับฟากไปได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับนี่ก็คาดว่าน่าจะพอนะครับ เราตะปูหมดนะครับผม อาจารย์แทนแล้วก็ น้องดิดนะครับได้จับตอกไว้สองมัดนะครับผมก็คาดว่าน่าจะพอเอาไว้มัดกันตกนะไม้กันตกนะครับผม
ใช่ครับผม ใช่แล้วครับ
ไม้กันตกหรือรั้วกันตกนั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อไป อาจารย์ แทนแล้วก็น้องดิดจะขึ้นไป ปูฟากอะไรต่างๆข้างบนนะครับส่วนผมอยู่ข้างล่างคอยส่งของขึ้นไปนะครับผม ถ้าขึ้นไปทั้งหมดเลยเนี่ยจะไม่มีคนส่งของแล้วมันจะเกะกะนะครับอันตรายเพราะว่า พื้นยังไม่มีนะครับมันเสร็จ
ใช่ครับ
มันมีแค่โครงอะนะครับผม โอเค เลย วันนี้สภาพอากาศค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดนะครับผม ไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ถ้าตก ก็คงไม่เป็นไรเรามีไฟชีตตั้งสองผืนสามผืนนะครับผม ต่อไปเอาอะไรอะ เอาอะไรก่อน ต่อก่อนใช่ไหม นี่เดี๋ยวผมจะส่งต่อขึ้นไปก่อนนะครับ โอเค เอา
เลยกี่ลำเลยพี่
เหลืออีกสองลำเดี๋ยวพี่ส่งขึ้นไปแค่สามสี่ลำมันหนัก
มีบอล
ดูมันเวียง ไม้แหลมๆอย่างเงี้ยนะครับถ้ามัน ร่วงลงมาเสียบเรานี่คือ
อองอยู่แล้ว
เรากลายเป็นไก่ย่างห้าดาวได้เลยนะครับนี่ ผมก็ได้ส่งของต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ขึ้นมาหมดแล้วนะครับเหลือแต่ ไม้แผ่น สามสี่ แผ่นนะครับเพื่อจะเอาไปประกบฟาก ไปยึดฟากนะครับแล้วก็น้ำนะครับผม ต่อไปผมจะปีนขึ้นไปช่วย น้องแทนแล้วก็น้องดิด ข้างบนแล้วนะครับโอ้โหลื่น บันไดค่อนข้างลื่นแล้วก็เท้าผมเปียกด้วยนะครับ ก็มันไม่ได้ยากนะแต่มันเสียว
เสี่ยววันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว
ใช่ไหม ที่ที่ไหนนะน้อง เล่นอะไรวะเนี่ยเรา มันอยู่เนี่ย
พี่ต้องมัดสองรอบพี่
ใช่ไหม
ควายกันน่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่เอาตอกอีกอันหนึ่ง
ไม่ใช่มัดเลยมัดเลยพี่นั่นเราก็มี มัดอีกตัวหนึ่งพี่
อืม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไป
มัดคุมไว้ก่อน
เหมือนมันไม่แน่น
โอ้ใช้ตีนเลยพี่พี่ หนูเจ็บหมดแล้วพี่ไม่เสร็จสักทีนึง
เออเราก็เรื่องพวกนี้เราไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่หรอก
ร้อย
ไม่ถนัดเท่าไหร่
เห็นพี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มเก่งอยู่ไหมฮะ
มันเป็นทฤษฎีแหละพี่นะแต่ปฏิบัติที่ไม่ได้เรื่องหรอก
ใช่หรอ โอ้โหไม่ใช่แล้วเด็กพี่บอกว่าโอ้โห ไอ้เท่านี่แม่งสุดยอดจริงๆเลยเว้ย
อืม
ปอกบุคคล เพื่อความปลอดภัยนะพี่เนาะ
เฮ้ย อืมแต่ว่าห้างอาจารย์ อาจารย์เชิญนะถ้าทำดีๆหลังเบลเลอร์เลยนะ
อืม
มันจะปูไงเนี่ยอาจารย์
หืม
มันก็ปูหมดแล้วไม่ใช่หรือ
อะไรครับ
ยังยัง
อะไรพี่
เนี่ย
ทำไม
จะปูฟาด เอ้ยไม่ใช่เอาตรงนี้ ห้างก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับนี่อย่างที่เห็นเลยนะครับมีกันตกด้วยนะครับนี่ ทั้งสามด้านเลยนะครับส่วนทางนี้เราจะ เพิ่มเติมในวันหลังนะ
ครับ
ขึ้นมาสักสองอันก็ยังมีไม้นะครับ
ใช่
ใช่ไม่ใช่ก่อนอื่นเราจะทำอันนี้ไงพี่หนุ่มไอ
ถ้าเราเนาะ ทางขึ้นใช่ไหมครับผม
ทางขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยทำกันตกไง
โอเค ก็ยังถือว่าไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราจะไม่ทำเตานะครับข้างบนตรงนี้
อืม
เราจะใช้แก๊สพกพาเอานะครับเพราะว่า
ใช่เก็บพื้นที่ให้มากที่สุด
ครับผมเราจะประหยัดพื้นที่ให้มากที่สุดการทำเตาบนห้างเนี่ยมันก็ จริงๆแล้ว ถ้าไม่ไม่ไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ทำนะครับมันอันตรายเวลาไม้ไผ่แห้งอะไรพวกนี้เราก่อไฟเนี่ย เราเราบางทีเราอาจจะดับไฟไม่ไม่สนิทเนี่ย
เพอรับ
มันอาจจะทำให้ไหม้ห้างได้นะครับผม ห้างนี้ก็สูงอย่างที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับประมาณยี่สิบเมตรได้นะครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบเมตรแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าสูงไม่สูงนี่
ก็เราของจริงอยู่แล้วอ่ะ
ครับผมเรามันของจริงใช่ไหมนี่
อืม
สูงมากนะครับ ก็หลังจากนี้เราทั้งสามคนก็จะลงไปประกอบอาหาร
อืม
ส่วนจะขึ้นมานอนตรงนี้หรือเปล่าต้องรอดูเรื่องเวลาอีกทีนะครับถ้าเราทานข้าวอาบน้ำเสร็จเนี่ยถ้ามันมืดเราก็ไม่อยากขึ้นมานะครับ
ครับผม
การขึ้นที่สูงในความมืดเนี่ยมันอันตรายนะครับผม
ใช่
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะไม่คุ้มกันนะครับผม
ครับผม
อ่าส่วนอื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับเรา เราหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นน้องแทนแล้วก็น้องดิดมาทำต่อนะครับส่วนผมจะได้มาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็รอติดตามชมกันนะครับไปลงมาข้างล่างดีกว่า เราก็ประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็มืดแล้วด้วยนะครับผม คืนนี้เราก็คงไม่ได้ขึ้นไปนอนบนห้างให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่ามันมืดแล้วขึ้นที่สูงมันอันตรายนะครับเดี๋ยวเกิดผิดพลาดมา มันไม่คุ้มนะครับผมเหนื่อยนะครับผมวันนี้ก็เหนื่อย เหนื่อยมากไหมไม่เท่าไหร่นะครับ
ไม่เท่าไหร่พอสมควร
ครับผมแต่ก็ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ
ใช่
ในการสับฟากต่างๆตัดไม้นู่นนี่นั่นนะครับ
หนาว
อืมน่าปะ
เฉย
มาเดี๋ยวมาทานข้าวนะครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยว เราสามคนหรืออาจจะเป็นแค่น้องแทนแล้วก็น้องดิดขึ้นไปนอน
ๆใช่ต้อง
บนห้างให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม
ใช่ต้องขึ้นไปนอนอยู่แล้วพี่
ต้องขึ้นไปนอนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วนอนนอนนอนคนเดียว
ใช่ อืมนอนกับอาจารย์แพร
สองคน
สองคนพอ
แน่ใจ
แน่ใจ
อ๋อ
เสี่ยวเสี่ยวแค่ข้างบนสองคนก็พอแล้วครับอย่ามาเสี่ยวเยอะเลย
ครับผม เสียเสียเยอะไม่ดีนะ
ใช่
เราก็ไม่ได้กลัวเมียด้วยใช่ไหม
อืม
ไม่มีหรอกเรื่องพวกเนี้ย
อืม
เสียระบบหมด
ใช่เรา
มากินข้าวดีกว่า
เราไม่ใช่อบังนะ
<laughs>
ไข่เจียวอร่อย
เอากาแฟเปล่าเฮ้ย มันก็พี่นุ่ม
ก่อนนอนใช่ไหม
เอามันก็ต้อง
มันเป็นเรื่องปกติของเราแล้วนี่
ของแท้อะ
ก่อนนอนก็กาแฟตื่นเช้าก็กาแฟสรุปเราดื่มเพราะเราไม่ได้ง่วงนะ
อืม ใช่ ดื่มเพราะอยาก
เราดื่มเพราะว่า เราอยากจะนอนใช่ไหม
ใช่
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ได้นั่งผิงไฟนั่งคุยกันได้พักใหญ่ๆนะครับแล้วก็แต่ละคนก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกับน้องดิดก็อยู่บนเปลแล้วนะครับส่วนน้องแทนนะครับผมก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ นู่นเลยนะครับผม
ผี
ก็อากาศวันนี้ค่อนข้างจะร้อนนะครับผม
ใช่
แล้วก็เราเนี่ย ค่อนข้างจะอ่อนเพลียนะ
ครับผม
มันมันไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่แต่มันอ่อนเพลียน่าจะอ่อนเพลียจากแดดด้วยความร้อนด้วยนะครับผม ห้างของเราเนี่ย เป็นห้างที่ สูงที่สุดละตั้งแต่เราทำคลิปมานะครับ ไม่ว่าจะช่องไหนก็แล้วแต่ทำไม่เคยสูงเท่านี้มาก่อนอันนี้สูงประมาณยี่สิบเมตรเป็นอย่างต่ำนะครับผมยี่สิบเมตรเป็นอย่างต่ำ
อืมยี่สิบเมตรขึ้นอ่ะอ่า
นะครับผม ก็ เราอาจจะทำห้างที่สูงกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับในอนาคตข้างหน้าก็ลองติดตามชมกันนะครับ
ใช่
แต่สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมคงไม่ทำนะครับผมเพราะผมกลัวความสูงอันนี้ยอมรับตรงๆนะผมกลัวความสูงมากนะครับผม
อ๋อ เฮ้ยของเรามันต้องท้าทายพี่
ท้าทายใช่ไหม
ใช่พี่แบบไปกลัวไปหยอกอย่างนั้นมันไม่ได้
ไม่ได้นะ
เสียชื่อเสียงหมด คนเรายิ่งสูงยิ่งดี
<laughs> ยิ่งเสียวใช่ไหม
ใช่
เออผมไม่ ไม่เคยกลัวอะไรเลยยกเว้นความสูงใช่ไหม
เอ้ย กลัวมั้งไม่ต้องกลัวเรา
<laughs> โอเคครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอลาพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาอาเข้านอนก่อนนะครับ วันนี้เราก็ทั้งอ่อนเพลียทั้งเหนื่อยนะครับผมไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
มีคนมา
มีคนมามีคนมา
คนมานู่นคน ส่องไปแฉกมา
ตอนนี้นะทุกคน มีคนเข้ามาในแคมป์เรานะครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ๋อ อ๋อมา
ทำอะไรพี่
โอ้นึกว่าใครหาเห็ดเหรอ
หาเหตุพี่
ตกใจหมดเลย
ได้ป่ะ
ได้ป่ะ
ได้ปะ
ไม่ได้ เอามาคนเดียวล่ะ
อืม
มาคนเดียวล่ะ
โน่แล้วได้เยอะปุ๊บ
อืม
อ๋อ
ตกใจหมด นอนอยู่สะดุ้งเลย
<laughs> เราก็นึกว่าใครนะ
อืม
เออเดินตรงมาที่แคมป์เราเลยนะครับ
อืมก็ที่ก็เป็นเพื่อนกันในหมู่บ้านนะครับ
มาสัก กี่โมงเนี่ยเที่ยงคืน
เที่ยงคืนนะ
เที่ยงคืนได้แล้ว
คืนแล้ว
อืม
แล้วโดยเดลี่ในยีหรือเปล่าหมอ
ตอนมานะ
นั่นบอกที่รู้ไปยีหรือเปล่า
เหลี่ย
กิโลทุกตัว
ได้ไหมได้มั้งปะ
เอาไปค่ายรอบหนึ่งพี่ได้สองพัน
สองพัน
ได้สองพัน
โอ้สองพัน
เลยเหรอ
โอ้โห
แถวเนี้ยนะ
โอ้
โอ้
ได้เยอะแท้
โหหาให้ได้สองพัน
สองพันเลยเหรอวะ
ขายสองพันเนี่ย คิดดูดิไอเราตกใจเลย ยิ่งดีนสองพันตกใจหนักอีก
ไปแล้วทุกคน เดินเดินเดิน
ไปแล้วทุกคนไปแล้วนะครับ
กลับไปนู่นแล้วนะครับ
โอ้โห
อืม
เขามาถามทางกับเรา
อืม
ผมทำงานหลายวันยังไม่ได้เลยสองพัน
เดินขยันจัดเลยอ่ะดึกดึกดึกดื่น
อืม
น่าจะหาทั้งคืนแล้วมั้งพี่หนุ่ม
โอ้ได้
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
นะ
ได้เยอะนะพี่หนุ่มสองพันเลย
น่าจะเป็นได้เยอะได้เยอะ
เยอะดิ
อืม
ก็กลับไปแล้วนะครับ <coughs> นอนต่อครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้เราทั้งสามคนก็ตื่นแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็กำลังเก็บข้าวของเตรียมตัวจะกลับบ้านนะครับ ส่วนเหตุการณ์เมื่อคืนที่เราเจอ คนถือไฟฉายมาใกล้แคมป์เราก็เป็นคนที่ เรา รู้จักนะครับผมเป็นเป็นคนในหมู่บ้านที่มาหาเห็ดกลางคืนนะครับ ส่วนห้างนะครับ ก็รอติดตามชมกันนะครับว่าเราจะได้ขึ้นไปนอนเมื่อไหร่นะครับผม หลังจากนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอของพวกเราก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบายครับ